ครับ อาจจะเป็นมีเชื้อราบางต้นก็เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
ครับ ก็โตตามอายุมันนะครับ
ครับอ่าคลิปนี้พบกับอาจารย์จิรภพนะครับผมอ่า
ครับ ครับผมครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าของอาจารย์ขนาดนี้ไหมครับ
โตกว่านี้แล้วครับ
โตแล้ว
โตกว่านี้
ออกดอกแล้วออกดอกแล้วจะได้ผลแล้วครับ
เอ้าไม่ถึง
เดือนเดือนหน้าเก็บผลแล้ว
ไม่ถึงหน้าอกแล้วเหรอ
ครับ
ครับ เดือนหน้าเก็บผลแล้วของอาจารย์ศิลปภพครับ
โอ้ขนาดนั้น
เดือนที่ห้าแล้วครับ
เดือนที่ห้าแล้ว
ครับผม
เดือนหน้าเริ่มเก็บชุดแรกครับ
แสแสดงว่าออกลูกเล็กแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ออกแล้วครับ ออกแล้ว ออกแล้วครับ ออก ออกปรับปลายแล้วครับ
ออกปรับปลายแล้ว
ครับ
ครับ
เออ
เดือนหน้าเริ่มเก็บชุดแรก
ครับ
อ่า
ครับ
ของอาจารย์ศิลปภพแล้วก็จะขยายแปลงต่อไปเรื่อยครับ
อืม อันมองนี้ที่มันงามเนี่ยอาจารย์มันเป็นโพนเก่าครับผม
<laughs> ดินดินดีนะ
คือดินมันดีไง
อ่า
คือคือคือมัน
มันเลยสวยตรงเฉพาะที่มีโพน
พวกราในดินเนี่ยมันจะเป็นราดี
อ่า
มันจะมีเป็นบางจุด
อ่า
บางจุดก็จะเป็นราราราไม่ดีใช่ไหมที่มันทำให้ต้นมันเหี่ยว ระบบรากเขามีปัญหา
อ่า
อ่าระบบรากมีปัญหา พอใบเหี่ยวใบก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ สังเคราะห์อาหารไม่ได้
อืม
คือสังเคราะห์แสงหนึ่งเขาจะเปิดปากใบเพื่อรับแสงมาสังเคราะห์ดูดซึมอาหารรากก็จะดูด ธาตุอาหารขึ้นมา ส่งมาถึงใบใบก็สังเคราะห์แสงปรุงเป็นกรดอะมิโนบำรุงลำต้น
อืม
ขยาย
ที่ที่จริงมันมีปลวกเนี่ยหมายความว่าปลวกมันได้สร้าง พวกไอ้อะไรขึ้นไว้ไว้แล้วมันเป็นปุ๋ยผมว่า
ไม่ได้ ครับเออ ใช่ใช่
เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารดี
ใช่ใช่ เออธาตุอาหารเก่ามันมีในดิน
เออพวกไตเดอรามาจากปลวกมันคงมีผมว่างั้นนะ
ครับ ไตโคเดอร์มา
เออไตโคเดอร์มานี่แต่ว่า
ครับ
ที่ไหนไม่มีโพนปลวกไม่งามครับ
พวกราดี ใช่ใช่ เพราะคล้ายๆกับก็เหมือนเห็ดปวกมันขึ้นอ่ะ
เออ
คือมัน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 มีพวกราดีขึ้นมา ก็เห็ดเห็ดปวกก็ก็เชื้อราชนิดหนึ่งอ่ะ
ครับ
แต่มันใหญ่
เฮ้ย
เราเอามากินได้อะพวกเนี้ยใช่ไหม
ยายยายรัดแกเสียดายตรงโคนมันแกไม่ตัดออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกมัน
เออ
มันก็จะเป็นพุ่มเนี่ยทีนี้
มันมันต้องไปไกล
เอาไว้ตัดตอนเก็บผลผลิตแล้วได้ไหมครับ
ตัดต้นแตกดอกก็ได้ เพราะช่วงเดือนเดือนที่ จะเข้าเดือนที่สามเดือนที่สองครึ่ง สองเดือนครึ่งถึงเดือนที่สาม
อ่า
ผมว่าตัดตัดยาวไปตัดสั้นกว่านี้หน่อยก็ดี
ครับ อ่า โอเคละ ไป ไปดูปุ๋ยไปดูปุ๋ยถังปุ๋ยหมัก
สวยเนาะ อ่าติดตาม
ครับ
ไปดู การหมักปุ๋ยนะครับ ซึ่งผมมีวิธีการหมัก ใส่ไว้ในถัง หมักน้ำแล้วก็มาหมัก ปุ๋ยคอกแล้วก็แกบอีกครั้งหนึ่ง
อีกวิธีหนึ่งนะ
เอาออกเส้นทางนี้แล้วครับ
เราต้อง พยายามปูนขาวมาโรยโคนต้นให้เยอะเลย
ครับ
ทีนี้เพราะฝนตกมันจะสะปูนขาว ปรับปรับสภาพดินด้วย
เขตเชียงใหม่เป็นไงบ้างครับ
เชียงใหม่กำลังเริ่ม
สวยไหมครับ หมาย
กำลังเริ่มครับ
หมายความว่าดินเขาดีกว่าเราไหม
ดินดี ดินไม่พอๆกัน
พอๆกัน
เพราะมันโดนสารเคมีเยอะ
อ๋อ
ของเขาอ่ะเขา
แล้วแล้วทางอำเภอเพนถือว่าสภาพดินเร็วไหมครับ
สภาพดินดีดีมากครับ
อ๋อดินใช้ได้
ครับใช้ได้
อ่า
อืม
โอ้ อ้าวนึกว่านกอยู่แถวนี้
เออแล้วแล้วสิเอาไก่
มันจับมาได้มันจับไปมันแคะ
แล้วสิต้มไก่บ่
นี่อย่าปากอย่าปาก
เออ
ไม่เฮ็ดหรอก
มาเถอะแม่สู
อ๋อมันยัน มันยัน มันรู้
อ่ามาถึงกองปุ๋ยหมักแล้วนะครับอ่ามาชมกองปุ๋ยหมักกันว่าหมักอย่างไรนะครับผม
เออ
อันนี้มาดูมาดูหมักน้ำก่อนครับ
อืม
หมักน้ำ
ครับ
อันนี้เป็นถังหมักน้ำ
อืมโอ้โห นี่ครบสูตรเลย
หมักน้ำก็ผมใช้ไข่นะครับ
อ่า
ไข่เค็มแล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็ แล้วก็ผลไม้เปลือกผลไม้ สับปะรดนะครับ แล้วก็พอดอสาม
อ่า ครับอืมอืมใช่ใช่ใช่
ใส่พอดอลงไปนะครับ
สารปรับปรุงดินเออเออ
ครับ แล้วที่เป็นคราบขาวๆขึ้นมานี่ผมใส่ยาคูเข้าไปหนึ่งขวด
อ่า
นะครับยาคูก็จะขยาย
เออ
ขยายกันตรงนี้แล้วก็ผมนำน้ำจากตรงนี้
จุจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
ครับนำน้ำจากตรงนี้มาราดกับปุ๋ยกองนี้นะครับ
จุลินทรีย์
ไม่ได้กินดอกมันจับไปได้
ซึ่งปุ๋ยกองนี้ผมจะใช้แกบแล้วก็ขี้วัวนะครับ
ปูนขาวโรยยังครับ ปูนขาวโรยด้วยนะ
ปูนปูนขาวยังไม่ลงเลยครับ
ปูนขาวโรยด้วย
อ่า อ่าผมจะหมักประมาณหนึ่งพันตันถ้าหนึ่งพันกิโลครับหนึ่งตันหนึ่งตันถึงสองตันนี่ ผมจะใช้แกบกับขี้วัว
เราเลี้ยงลง
ขี้วัวประมาณประมาณสองร้อยโล
ครับ
ที่เหลือก็เป็นแกบนะครับก็ เป็นวัสดุอื่นนะครับ ขี้วัวนี่ผมจะ ผมจะใช้วิธีการ ขน ขนใบไม้นะครับใบไม้แห้งเนี่ยเข้าคอกวัวให้วัวเหยียบย่ำแล้วก็ผสมกับขี้มันอีกที่หนึ่งครับ
อ่า ครับอืม
จะเป็นออกลักษณะมีใบไม้ปนด้วยเยอะแยะนะครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นสูตร ทดลองเอาไปใส่ก็ใช้ได้อยู่นะครับสวยอยู่
ครับ งาม
ครับ
อืม
อันนี้เป็นปุ๋ยหมัก อาจารย์คิดว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติม
ก็ ยังไม่มีครับต้องเห็นสภาพก็เหลือแต่ปูนขาวอย่างเดียวเพราะปูนขาวมันเป็นตัวช่วยปรับสภาพเกือบทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วก็ที่มีแจกฟรีของของเออ เอ่อพอดอยนะพัฒนาที่ดินครับเขาจะมีเขาจะมีเยอะเลยหลายอย่าง
พอดสามครับ ครับ
ที่แจกฟรีให้ให้แนะนำสมาชิกไปขอได้เลยครับสำนักงานพัฒนาที่ดิน
ก็ ก็ใครจะทำนะครับ ก็หนึ่งมีพอดอนะครับ
ครับ
หนึ่งตันนะหนึ่งตันหรือสองตันเนี่ย พอดอหนึ่งซองใส่ลงไปเลย ผสมน้ำราดนะครับ
ใช่
สอง ปุ๋ยยูเรียนะครับ
ครับ
สักสองถึงห้าโลเนี่ย
ครับ
โรยลงไปเลยนะมันจะหมักแล้วก็จะเกิดความร้อน
ครับ
ความร้อนฉ่าอยู่วัดอุณหภูมิเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ
ครับ
ผมมีเครื่องวัด พอวัดเสร็จก็หมักต่อสักสามสี่วันแล้วก็กลับปุ๋ยนะครับคลุมไว้
ครับ อ่าใช่
แกบก็จะเป็นสีดำสนิทเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะหอมร่วนซุยนะครับหอม
ครับ
มันจะหอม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 หมัก
ครับ
ผลไม้นะครับผม
ครับ อืม
อืม
ครับก็จบสำหรับวันนี้เดี๋ยว วันหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวจะพาชมสวนที่สองอีกนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ติดตามสวนที่สองนะครับ
ครับ
สวนนี้
ครับผม
ต้นเสมอกันเรียบเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
ของแม่อ้อยอยู่ใกล้เรานี่แหละ
เออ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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีก
จะพาชมนะครับผม
ครับผม
คลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง
คลิปนี้ปู่เยี่ยมอำลาพาจากแค่นี้นะครับก็กราบขอบคุณ อาจารย์โต้ง และก็อาจารย์จิรภพนะครับที่ให้ข้อแนะนำ
ครับ ครับผมครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
นะครับผมในการดูแลต้นมะเขือ
ครับ
พวงครับผม
ฮะ
ครับกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวใครสนใจนะฮะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็สนใจก็ เม้นมาที่ปู่เยี่ยมเลยนะครับลงเบอร์โทรมาด้วยปู่เยี่ยมจะแนะนำให้ว่า จะติดต่ออาจารย์โต้งได้ที่ไหนบริษัทเกษตรโลกใหม่อย่างไรนะครับผมมีวิธีการอย่างไร
ครับผม
อ่า เอาเบอร์โทรส่งเข้ามาใต้เม้นเลยนะครับ
ครับผม